Okay.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะปุ้มก็มีโอกาสนะคะ ได้ส่งมอบรถปาเจโร่กับพี่เล็กแล้วก็พี่เดือนนะคะ
ครับครับผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตสอบถามนะครับ ความรู้สึกนะครับที่ เอ๊ะทำไมคุณลูกค้านะครับ ถึงมาจองแล้วก็มาออกรถกับน้องปุ้มนะครับ ที่อ่ามิตซูเอเบิลปทุมธานีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
อ่าก็เบื้องต้นศูนย์มิตซูนี้นะครับ ก็มีความใหญ่โตมีความน่าเชื่อถือประกอบกับเราพอเราเข้ามาสอบถามข้อมูลเนี่ยทางน้องปุ้มก็ให้ข้อมูลได้ดีมากเลยให้ข้อมูลครบถ้วนอธิบายด้านตัวสินค้าตัวรถได้ดีครับ
ครับผมคุณพี่ผู้หญิงถูกใจรถไหมครับ
ใจค่ะ
ถูกใจมากเลยนะครับ วันนี้มีทิปน้องเซลเซลไปด้วยไหมครับ <laughs> โอเคครับผมก็ถ้ายังไงก็ขอให้คุณลูกค้านะครับ เดินทางปลอดภัยร่ำรวยเฮงๆกับรถ Mitsubishi Pajero คันใหม่คันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ โอเค เฮงๆรวยๆเดินทางปลอดภัยนะครับ